ลูกๆมาสวัสดีวันแม่รู้สึกยังไงบ้างคะคุณยาย
ดีชื่นใจค่ะ
<laughs>
น่าอยากเจ็บอยากไข้มีเงินมีทองไหลมาเทมาทรัพย์สินสมบัตินะ
จ้า
อย่าไปรั่วกันเลย อย่าให้มันรั่วกัน
อยู่เย็นเป็นสุข ห้อมเลย สามคนเหรอ
อืม
เรียกเราไปไม่รู้แล้วแต่ก็โยนบนเลย
โอ้เหลือเส้นนู้นยังไม่ไปดี
เอาวันนี้
<laughs> ยังจูบกันอยู่เลยนุ่ง
เอากินกันได้ร้อยเอา
<laughs>
เอาก้าวมาเลยมาเอาก้าวมาแต่เลย
อืม
ถ่ายรูปกัน
เสร็จเรา
เราจะรีจุงมือไหม
อืม
กินกันได้เรา
ไอ้ไข่
ไอ้ก้อย
ใช่
มาเร็วน้องไข่มาเร็วโอ้
มีเงินมีทองมีทรัพย์สินสมบัติไหลมาเทมา
ไอ้ไข่มาเร็ว เลย
มาที่บ้าน เออ
เสร็จ
อย่าเจ็บอย่าไข้อายุเย็นเป็นสุข
เย่ก็เดี๋ยวเย่
เสร็จ
ลูกๆมาสวัสดีวันแม่รู้สึกยังไงบ้างคะคุณยาย
ดีชื่นใจค่ะ
<laughs> เอาอะยังไงอีกคะยังไงอีกคะ
ปลื้มใจค่ะ
ปลื้มใจเหรอคะ
ปลื้มใจดีใจ
ดีใจ เอาฝากถึงลูกหลานที่ไม่ได้มาหน่อยจ้า
ให้อยู่เย็นเป็นสุขให้มีเงินมีทองมีทรัพย์สินสมบัติไหลมาเทมา
โอ้สาธุ ถึงไอพี่ไอ้น้องสาวพี่บ่าวพี่จอย
อย่าเจ็บ อย่าเจ็บอย่าไข้อายุเย็นเป็นสุขให้มีเงินมีทองมีทรัพย์สินสมบัติให้ไล่มาเทมาให้อายุยืน
เออ เออสาธุ
เข้าใจไหม
แต่เด็ก